อเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับเว็บไซต์ Bubble Shop โฉมใหม่สวยงามและใช้งานง่ายกว่าเดิม มีหมวดหมู่ให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux หรือเติม gamepass และยังมีหมวดหมู่อื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมที่เพจ Bubble Shop นะครับยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับผมหากใครสนใจนะครับไปจัดกันได้เลยที่ Bubble Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคครับตอนนี้ในเกม Roblox ที่ชื่อว่า Anime World Tower Defense อย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนลง The Path of Growth นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตัวละครที่จะใช้หลักๆนะครับผมใช้แค่ damage ตัวเดียวก็พอนั่นก็คือ Dr. Dream นั่นเองนะครับผมตัวเดียวเลย แล้วก็จะใช้เป็นตัวที่เหลือก็คือตัวเงินปกติจะเป็น อายาโนะกับเดนจิเนาะแล้วก็ใช้ตัว buff เป็นอุราฮาระนะครับที่ใช้ตัว buff เป็นอุราฮาระเนี่ยเพราะว่าอุราฮาระมันฮิวเลือดบ้านได้ครับแค่นั้นเลยเนาะแต่ว่าถ้าไม่ใช้อุราฮาระก็เป็นตัวฮิวตัวฮิวอื่นบวกกับตัว buff แค่นั้นเองนะครับผมเนาะส่วนเซโดผมใส่ไว้ในทีมเฉยๆไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ใช้นะครับผมเนาะอันนี้ใส่ไว้ในทีมเฉยๆนะครับมันติดไว้อยู่แล้วแล้วขี้เกียจเอาออกนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมตัวใช้หลักๆ damage มีแค่ตัวเดียวพอก็คือดร.ดรีมนั่นเองนะครับตัวละครมันโคตรโกงเลยทุกคนดร.ดรีมนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งนั่นก็คือการลงโทบีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวโทบีเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นลงเป็น short ให้หรือเปล่านะครับสำหรับการลงโทบีนะครึ่งดร.ดรีมมันโซโล่ได้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะดร.ดรีมเจ้าเก่าเจ้าเดิมรับจบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ The Path of Growth จะมีทั้งหมด 3 ด่านด้วยกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอข้าม stage แรกนะเพราะ stage แรกมันง่ายนะครับผมมันค่อนข้างง่ายเลย stage แรกเนี่ยใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ผ่านครับไม่ต้องอัพอะไรด้วยไม่ต้องเอาตัวเงินไปวางด้วยนะครับเนี่ยตัวเดียวเลยนี่ครับผมนี่นะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยนั่นเองนะครับสำหรับ stage แรกนะผ่านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนลงที่ stage 2 stage 3แล้วกันนะครับผมเนาะไปฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มลง The Path of Growth ที่ stage 2ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มใน map ต่างๆนะครับผมไม่ได้เป็น Anime World Tower Defense หรือ Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอแอปแอปหนึ่งนะครับผมที่สามารถช่วยตรงนี้ได้นั่นคือแอปของ Ugphone นั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับผมเปรียบเสมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวที่แบตจะเสื่อมนะครับผมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับ Ugphone สามารถช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมราคาเริ่มต้นวันละแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นระดับของ MVP ดูนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งราคานะครับจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่านะครับแต่สเปคที่ได้นั้นจะสูงกว่าเกือบ3 เท่าเลยนั่นเองนะครับผมเนาะตัว MVP นะครับผมจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานดีกว่าแน่นอนครับและสบายกว่าแน่นอนครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัวแอปของ Ugphone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในด่านแล้วนั่นเองนะครับผมเป็น The Path of Growth ด่านที่2นะครับผมเนาะโดยวิธีการเล่นนะครับผมด่าน2ด่าน3มันง่ายๆเหมือนกันเลยนั่นก็คือการวางเดจิ3ตัวนะครับเริ่มมาเนาะหลังจากนั้นนะครับอัพเดจิขึ้น1ขั้นครับกด ready เริ่มได้เลย แล้วก็วางดร.ดรีมนะครับ1ตัวตรงนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับก็อัพเดจิให้ตามทุกตัวนะครับผม เนี่ยนะฮะอัพไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ ปึ๊บแล้วหลังจากนั้นครับทำการวางอายาโนะได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดอัพอายาโนะให้ตันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็เปิด auto upgrade ไปได้เลยนั่นเองนะครับผม เนี่ยปล่อยไปได้เลยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เราวางเป็นอุราฮาระนะครับผมแล้วก็อัพซะนะครับผมอุราฮาระเนี่ยนะครับผมอัพให้ตันเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นครับกด heal นะครับกด buff แล้วกด heal ได้เลยนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นครับก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนั่นก็คือด็อกเตอร์ดรีมนั่นเองนะครับผมก็อัพไปเลยนั่นเองนะครับ โอเคก็ใกล้ตันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตันแล้วนะครับก็ให้เราเปลี่ยนธาตุด็อกเตอร์ดรีมเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับเพราะด่านนี้มันเป็นธาตุเขียวเนาะหลังจากนั้นนะครับก็รอนะครับให้มัน จบเกมนั่นเองนะครับผมแค่นี้เลยนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเพราะ Almighty เนี่ยมันค่อนข้างแรงเลยนะทุกคน passive อันเนี้ยนะครับมันแรงมากเลยนะสำหรับ Almighty นั่นเองนะครับ นะมันเลยทำให้ด็อกเตอร์ดรีม damage มันแบบพุ่งแบบเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะเนี่ย ก็รอไปนะครับผมอ่ะ wave ที่7แล้วนั่นเองนะครับ wave ที่8และนะฮะ ปึ๊บ อีก2 wave ทุกคนนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าเซโน่เดี๋ยวผมเอามาแค่ประกอบทีมเฉยๆนะครับมันอยู่ในทีมอยู่แล้วผมก็ขี้เกียจเอามันออกนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะ เซโน่เดี๋ยวไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมเราใช้แค่4ตัวก็พอเนาะนะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะต่อไปก็ wave ที่10แล้วนะครับผมง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมง่ายๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวบอสออกมาก็คือบอสหายเลยนะครับผมนะก็คือหายเลยนะครับผมโดนด็อกเตอร์ดีมตบนะครับผม ตัวมันค่อนข้างโกงอ่ะทุกคนด็อกเตอร์ดีมอ่ะนะครับ เนี่ยนะครับผม ปึ๊บนี่ 2B ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับอันนี้คือบอสเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าขึ้นสคริปต์อย่างเงี้ยคือเรียบร้อยแล้วนะครับผมจบแล้วนะครับผมสำหรับ The Path of Growth ด่านที่2นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ด่านที่3เลยดีกว่านะครับผม โอเคครับตอนนี้นะฮะก็มาอยู่กันใน The Path of Growth นะครับผมที่3แล้วนั่นเองนะครับผมด่านที่3เนี่ยก็จะมีพ่อพิงกี้ให้มาเล่นแบบฟรีๆ1ตัวเลยนั่นเองซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเลยนั่นเองนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับด่านนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่ามาเล่นเหมือนกันนะครับผมก็คือการวางเดจินะครับ3ตัวอย่างนี้เนาะแล้วก็อัพ1ตัวนะครับหลังจากนั้นก็คืออัพเดจิได้ยาวๆเลยนะครับผม นี่นะครับด่านนี้เราไม่ต้องรีบวางด็อกเตอร์ดีมด้วยนะเพราะว่าเรามีพ่อพิงกี้จัดการบอลให้นะครับซึ่ง damage ในด่านเนี่ยมันค่อนข้างแรงเลยนะครับ อัพไปนะครับผมอัพจนตันเลยนั่นเองนะครับโอเคนี่นะฮะผมก็อัพไปได้เลยนั่นเองนะครับผมอายโนโคจิก็อัพไปเลยนั่นเองนะครับ ปึ๊บ โอเคตันไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็อย่างนั้นก็วางเป็นด็อกเตอร์ดีมช่วยกันหลุดแล้วกันนะครับตอนนี้คือพ่อพิงกี้มันเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผมแล้วก็วางอุราฮาระอัพเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ buff เลยนะครับหลังจากนั้นครับผมก็อัพด็อกเตอร์ดีมให้ตันนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอดรดิมถึงขั้นที่มีเปลี่ยนธาตุได้ก็เปลี่ยนเป็นธาตุไฟแค่นี้นะครับผมจบแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นด่านนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับก็ auto up พ่อพิงกี้ได้เลยมันอัพได้เลยโค้ดให้มาอัพเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ดรดีมในการผ่านนะพ่อพิงกี้จะเป็นตัวหลักในการผ่านนั่นเองนะครับผมแค่มาเพิ่มเลือดบ้านให้แค่นั้นเองนะครับนะหลังจากนี้ก็คือกดเพิ่มได้เลยเนี่ยไปกดอัพเกรดไปเลยนะครับผมสำหรับพ่อพิงกี้นะครับ อ๋อพ่อพิงกี้เดี๋ยวนะเป็นตัวละครของคนอื่นนะครับผม auto upgrade มันจะไม่ได้เนาะนะครับผมมันจะนับเป็นตัวละครคนอื่นเห็นปะผมไม่สามารถเปลี่ยน target ได้มันจะบอกว่าเป็นตัวละครของคนอื่นนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็กดอัพไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับดรดีมไม่ใช่สิพ่อพิงกี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บอ่ะนี่ฮะอีกขั้น2ขั้นนะครับผมก็ตันแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ68,000ครับ โอเคตันไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับพ่อพิงกี้นะฮะหลังจากนี้ก็คือรอบอสออกแค่นั้นเองนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับผมด่านนี้นะครับผมแบบง่ายๆเลยผ่านง่ายๆเลยนั่นเองเนาะก็ดรดีมตัวเดียวนะครับที่เป็น damage หลักนะครับ <laughs> แล้วก็ใครที่อยากจะผ่านด่าน3แบบมีแบบได้100 reroll ที่จะใช้ Power of Family ในการ lead นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ปึ๊บ โอเคนะฮะ ไปนะครับผม เลือดจุด3 CB นะครับไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะครับผมก็ดีเห็นปะเลือดลดอย่างไวเลยนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับ summon ออก โดนเรียบร้อยนะครับเพราะดรดีปกติ Full LE เนาะนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับผมจบแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ The Path of Growth ในด่านที่ 3 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอไปคุยต่อกันสักทีสำหรับการทำ quest 100 reroll นั่นเองนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ quest ละกันนะครับผมหลายๆคนเนาะก็ยังงงอยู่ว่า quest มันทำยังไงนะครับผมสำหรับ quest นะครับผมก็ให้เคลียร์นี่นะครับผมใน quest นี้นะครับผมให้เคลียร์ด่าน3นะครับ story โดยใช้เจ้าตัวของ Power of Family ในการ lead นั่นเองนะครับซึ่งการใช้ตัวละคร Power Family ในเกมนี้นะครับในการ lead มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือพ่อพิงกี้นั่นแหละนะครับก็คือต้องเล่น2รอบนั่นแหละเนาะแล้วผมพ่อพิงกี้มา lead เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดูตัวละครในนี้ว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมในการเล่นเนาะ ก็แนะนำเป็นเอลซ่านั่นเองนะครับผมหรือเอาดรดีมไปก็ได้นะไม่ต้องติด lead หรอกครับเอาดรดีมไปวางเหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถผ่านได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่า เราก็ไปเน้นนะครับผมอัพตัวละครอย่างซังโตะก็คือพ่อพิงกี้ที่อยู่ในด่านอะนะครับ damage มันก็ค่อนข้างแรงเลยนั่นเองนะครับพ่อพิงกี้อยู่ในด่านเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปอัพตัวนั้นนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการผ่านนะครับ The Path of Growth นะครับผมทั้ง 3 ด่านนั่นเองนะครับผมก็ดรดีมรับตัวเดียวรับจบหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมที่จะไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ